สวัสดีครับวันนี้ช่องตลอนเที่ยวไปกับ S Warin มาดูแบตเตอรี่ที่เขาบอกว่าเป็นแบตแห้งนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แห้งนะครับ มันแค่ลดการระเหยของน้ำเนี่ยมันเป็นฝาปิดแบบนี้ นะครับก็เปิดออกมาก็จะเห็นจุกตรง นี้ เป็นจุก ยาง ก็แงะออกมานะครับก็ตอนนี้มีอยู่6รู ก็ใช้น้ำกลั่น นะครับแล้วก็ใช้สลิง ตัวนี้ ดึงมาแล้วก็น้ำกลั่นเติมเข้าไป ในระดับที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องชาร์จ แบบนี้ ก็กลับมาเยอะเหมือนกันนะครับเช็คโวลต์แล้ว นะครับ อันนี้คือรื้อออกมาจากรถ Eclipse นะครับ ก็ยังเอาไปใช้งานต่ออย่างอื่นได้นะครับยังมีประโยชน์อยู่ ฝากกันไว้ครับประโยชน์มีประโยชน์ครับ